เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ แถวบางฉลง
โบ โบราณจริงไหม
ไม่รู้ว่าเขาเขียนป้ายว่าก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ
แต่ร้านเขาไม่เห็นโบราณเลย
เป็นแนวแบบวินเทจว่ะวินเทจ
แต่คนเยอะนะ
ตอนนั้นเราจะมากินครั้งหนึ่งแล้ว แต่เขาปิด
เออช่วงช่วงปีใหม่ช่วงปีใหม่
ใช่ไหม เออช่วงบ่ายปิด
เออ
เนี่ยวันเนี้ยขอเก็บหน่อย เพราะว่าเห็นคนเยอะนะ ที่เรามา
เยอะเยอะ
เออ มันต้องมีทีเด็ดอยู่วะร้านแบบเนี้ย
เออ
ก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ ดูดิจะโบราณแบบไหน ต้องไปดู
ต้องลองต้องลองมา
ไป
อ๋อนั่นตรงนั้นน่ะตรงนั้นน่ะล่ะที่เป็นแค่อะ เออ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ้ยน่ารักดี
ลมแรงแล้ว
เออตรงนี้แหละ
ขอดูเมนูหน่อย เขาชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ เราก็ต้องเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ เฮ้ยเนี่ย แนวโบราณเขาด้วย ต้มยำโบราณ
เออ
กับโบราณน้ำใส
เฮ้ยได้เลยวะ มีเส้นปลาด้วยเหรอ
มี ไหม
ก๋วยเตี๋ยวลูก
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น น้ำใส เดี๋ยวนี่ดีกว่า ต้องขอ น้ำใสโบราณดีกว่า หนึ่งเมนูเลย
มีอันเนี้ยเอ้ยแห้งน่ากินว่ะเอาแห้งดีกว่า
เอาหมี่ เส้นหมี่
ทำไมกินหมี่เหมือนฉันเลยก็จะกินเส้นหมี่วันเนี้ย
หมี่โบราณไง
เหรอ
หมี่โบราณน้ำใส
ทีเด็ดเลยเหรอ
ชื่อร้านโบราณก็ต้องเอาแนวโบราณ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใส
ไหน
ต้มยำไหม ต้มยำไหม
ไม่เอาต้มยำกินแล้วเมื่อวาน เอาหมี่เอาหมี่ก๋วยเตี๋ยวหมี่แห้ง
หมี่แห้ง
หมี่ต้มยำเหรอไม่เอาต้มยำได้ไหมปรุงเอง
หมี่แห้งโบราณไง
อืม
หมี่แห้ง โบราณ
เขามีกากหมูมีข้าวสวยเอานั่นแหละ
แต่ ขอลองนี่หน่อยป่ะ
ลูกชิ้นน้ำใส
เออ
เมื่อกี้จะสั่งอะไรไป
สั่งนี่ไง หมี่โบราณไป แล้วก็เล็ก
อ๋อ
เอ้ยบะหมี่เลยดีกว่า ก็ต้องลองบะหมี่ งานนี้มันต้องมีบะหมี่ ไม่มีบะหมี่ไม่ได้ บะหมี่ลูกชิ้นน้ำใส
เออ คนเยอะอยู่นะ
สามอย่าง จัดไปครับ
แล้วก็มีบุฟเฟ่ต์น้ำแข็งใสด้วย อ๋อเขามีข้าวผัด
เดี๋ยวโยนเมนูก่อนนะ เดี๋ยวโยนเมนูก่อน ไป เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองกัน โยนเมนูก่อน
ร้านนี้เขาก็มีข้าวผัด นี่เขาอาหารจานด่วนข้าวกะเพราหมูข้าวผัดหมู มีเครื่องดื่มด้วย ด้วยก็มีบุฟเฟ่ต์น้ำแข็งใส
โยนเมนูไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ขอแค่รอ
รอก่อน
รอก่อน
รอรอรอ
มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ ตามสูตรดู โอ้โห
โบราณจริงนะเนี่ยมีกุ้งแห้งด้วย
โบราณเลยนะ โบราณเลยนะ อันนี้เขาเรียกเขาเรียกใส่อะไรมาวะเนี่ย เนี่ย
อะไรนะกุ้ยช่ายเหรอ ไม่ใช่อะไรนะ
ไงคุณชายแล้วมั่วแล้ว
อะไรนะ
ชัยโป๊เหรอเออชัยโป๊
เออ ใช่เหรอไม่ใช่
ชัยโป๊มั้ง
ไม่รู้อะ
โอ้โบราณจริงว่ะ ก่อนอื่น ขอลองน้ำก่อน
อืม เฮ้ยน้ำซุปก็สุดยอดเลย
โอ้ดูน้ำซุปแถมมาให้ด้วย
อืม
อันนี้น้ำซุปที่สั่งแห้งนะ
ของแห้ง
รสชาติไม่ต้องพูด เราปรุงแค่เผ็ดเปรี้ยวพอเพราะมันมีความหวานมาอยู่แล้ว
อร่อยอ่ะ อร่อยไหม
น้ำซุปดีน้ำซุปดี
อันนี้แห้งอันนี้แห้งอุ้ยแห้งก็เฟี้ยวอ่ะ
ดูแห้งเนี่ย
ใส่ถั่วมาด้วย
แห้งเต็มเครื่องโอ้ ชอบตรงที่มีมะนาวเนี่ยนะ
กุ้งแห้งถั่วมะนาวบีบเลยบีบบีบบีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานี่ก่อนเอาเอาเอาน้ำก่อน
อืม
ขอตรงพริกหน่อยเต็มเครื่องหน่อย
ใส่พริกขนาดนี้
โหน้ำส้ม
เยอะจัด
น้ำส้ม จบ
หอมไอติมอ่ะ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เฮ้ยลูกชิ้นเขาเหมือนเป็นลูกชิ้นเอ็นเลยวะ
เออ
ใช่ไหม
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้แบบบะหมี่
บะหมี่ลูกชิ้นอย่างเดียวเหรอ
บะหมี่ลูกชิ้นอย่างเดียว
เออ
เดี๋ยวชิมน้ำก่อนนะเพราะปรุงแล้ว
อืม
อื
ไง
ความเผ็ดไม่ต้องพูด ขึ้นเลยขอเต็มเครื่องนะ
เผ็ด โอ้โห ทำไมเผ็ดแล้วอ่ะยังไม่ทันกินเลย สูตรมันก็
ทำเสียงไว้เฉยทำเสียงไว้เฉย เรียกว่าซ้อมซ้อม
<laughs> ซ้อมเหรอ อ๋อร้อนน่ะ
ไม่มีคำว่าร้อน
โอ้โห
ลองเลยนะ เต็มคำ
อื
มา
ม มา
โอ้ ปรุงแล้ว เอาเรื่องเลย
เผ็ดเอาเรื่อง
สามรสอะสามรสบอกเลยว่าสามรส มีทะลัก
มีรสอะไรบ้าง เปรี้ยว
อืม
เค็ม หวาน
เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวาน
เผ็ด
แต่เค็มจะไม่มี
เหรอ
อืม
เผ็ดเปรี้ยวหวาน
น้ำเค็มไม่มาก
เออ
เผ็ดเปรี้ยวหวานตามสูตร
เออเออเหรอ ใช้ได้เลย
โอ้ ชอบตรงเครื่องเนี่ย
เอ้ยแต่เครื่องเขาเยอะนะ
อืมเครื่องเขาเยอะ
แต่ปกติอะเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูอะไปไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณอะเขาไม่ค่อยมีกุ้งแห้งเนาะ
ไม่เยอะมากแบบพอดี ที่เราไปกินร้านหนึ่งอ่ะ
บางร้านอะบางร้าน
ที่เป็นแบบโบราณแบบ เครื่องเยอะๆอ่ะ
อืม
อยู่แถวบางบ่อ
เออใช่ที่ไปกินมาล่าสุดไหม
ใช่ล่าสุด ตัวนั้นเครื่องเยอะจริง เครื่องเต็มอ่ะ แล้วก็เป็นสูตรคล้ายๆกันเลยนะมีมะนาวซี่มา
ใช่
ต้มยำอ่ะ เอ้ยแต่นี่เราไม่สั่งต้มยำเนี่ย
ไม่ได้สั่งต้มยำ ใช่ถ้าต้มยำเขาน่าจะปรุงมาเลยไง ก็เลยไม่อยากได้ปรุงเอ้ยแต่เขาใส่นี่ปะ
อืม
มีซีอิ๊วดำด้วย
เหรอ
หอมไหม
ได้ซีอิ๊วดำมาก็แจ่มมาเดี๋ยวงานนี้
ใช่ไหม บีบมะนาว
แสดงว่าสูตรเขาใส่ซีอิ๊วดำมาเลยให้แห้งอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ให้กากหมูชิ้นนี้อยู่มันด้วยนะ
อืม อืมน่ากิน
เดี๋ยว
น่ากลิ่นมาก
ขอลองเส้นตัวนี้หน่อย
เป็นไงลองลองลูกชิ้นไปยัง
ก่อน ก่อนที่มันจะอืด
ไม่ลองลูกชิ้นยัง
เป็นลูกชิ้นเอ็นนะเนี่ยชิ้นเอ็น
ใช่ไหมเอ็นไหม
เอ็น เฮ้ย
ได้เหรอ
ลูกชิ้นอย่างเด้ง เนี่ย เคี้ยวไปเคี้ยวมาเด้งอยู่ในปากปุ๊บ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 เลย
กระโดดได้อะ
ลูกชิ้นกระโดดได้ เดี๋ยวขอบะหมี่ก่อนนะ เต็มคำ
เต็มคำ
ต้องลองก่อนเดี๋ยวมันจะอืด
เฮ้ยทำไมมันไม่สีเหลืองมากมากอ่ะบุ
น่าจะเป็นเส้น ของเขาเองป่ะวะเดี๋ยวบอกเส้นทำเองนะ
เอาแก้ว
เส้นเองนี่เป็นเรื่องเลยนะ อืม
ไงเส้นได้ไหมเส้น
เออ นุ่มเลยว่ะ
นุ่มเหรอ
นุ่มๆเหนียวเหนียว
นุ่มๆเหนียวเหนียว
เราลืมสั่งน้ำเปล่าอะเนี่ย เดี๋ยวความร้อนจะขึ้นแล้ว เฮ้ยน้ำซุปดีเลยว่ะ
หึ
น้ำซุปดีมากอะ
เนาะไหนลองชิมบ้างดิ มาชิมน้ำซุปหน่อยนะ
เออมีหวานแล้ว
อืม
มีกระดูกหมูให้ด้วยเป็นไง
ได้ ก็โอเค เยอะอ่ะทำไมเยอะจัง ขอเติมน้ำปลานิดนึงนะ
มีน้ำเปล่าวะ
เดี๋ยวเอาให้แป๊บนึง
รู้สึกว่า จะติดคอแล้ว
เดี๋ยว กินคำโตอ่ะคำใหญ่ไง
อ๋อเออปะ รสชาติเขาดีมากเลย ลูกชิ้นนี่เด้งเลยนะ
น้ำเปล่าสองขวดค่ะ
เออ
วิบอย เห็นเขากินเขามีน้ำตกด้วยนะ
นี่
เหรอ
ลองดูลูกชิ้นนะ
เขามีน้ำตกด้วยน้ำตกก็น่ากินอ่ะ
ใช่มีน้ำตกด้วย
เห็นเขาสั่งชามมาเลยเลย
น่าจะเป็นแบบ แนวหมูนะ
หมูอย่างเดียว
หมูอย่างเดียว
ร้านนี้ไม่มีเนื้อ
อ่าหมูอย่างเดียว
เอ้ยแต่กับข้าวเขามีเนื้ออยู่นะ
แล้วก็เป็นมีน้ำตกด้วย
มีข้าวกะเพรากากหมูด้วยเว้ย น่าสน
ข้าวกะเพรากากหมูอ่ะ
อืม
น่าจะเป็นกากหมูตัวนี้เนาะ
น่าจะใช่นี่ไง
เนี่ย อ๋อ
ค่ะ อืม มะนาวเปรี้ยวมาก
มะนาวได้ปะ
เปรี้ยวมาก
ได้ตรงมะนาวเนี่ยผ่าซีกมา
อร่อย
โอ้โหดู
อร่อย
แนวแนววินเทจ
<laughs> ขันเนาะ
มีเป็นขันแหละ
เย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบ
แต่ร้านเขา สะอาดนะ
อืม คนเยอะเลย
สะอาดน่านั่ง
อ๋อมันเป็นแบบ โบราณนี้ต้องมีกุ้งแห้งติด น่าจะมีกุ้งแห้งติดแน่
ใช่ ถ้าสูตรโบราณจริงๆอ่ะเขาก็ใส่กุ้งแห้งนะ
อืม ส่วนมากใช่ไหม
แต่ว่าก็แถวบ้านเราก็โบราณแต่ก็ไม่มีนะกุ้งแห้งบางที่อ่ะ
แต่บางที่เขาบอกว่าโบราณแต่ก็ไม่มีกุ้งแห้งนะ
อืม
โบราณคนมีหลายสูตรนะน่าจะมีหลายสูตร
สูตรใครสูตรมันมั้ง
อืม
อืม ใส่มะนาวเยอะไปหน่อยเหรอ
มะนาวนี่ตัวตัดเลยพอเลย
เปรี้ยวเหรอ เปรี้ยวปี๊ดเลย
อืม
อืมแต่กากหมูเขาอร่อยนะ
ลูกชิ้นมันอย่างนุ่ม นะ
กากหมูกรอบมากเลย
อืม ให้ชิ้นใหญ่ด้วย
อืม บอกว่าเยอะ
ถ้าฟันไม่ดีอย่าไปเล่นนะ บอกให้นะ
อืม
มีมีมีแตกอะ กากหมูนี่อันตรายนะ เขาเรียกไชโป๊แน่เลยไชโป๊เปล่า
ใช่ปะล่ะ
น่าใช่นะไชโป๊อะ
ของทำไม่เห็นมีเลยอ่ะ มีเหมือนกัน
เนี่ยเขาใส่มา
เดี๋ยวลองชิมเนี่ย ชิมก็รู้เลยว่าอะไรอ่ะเหรอ
นี่ไง เฮ้ยมีมี
อืม ไข่โป๊ะ
ใช่ไหมไชโป๊ไง
ไข่โป๊ะ
ใส่ไชโป๊ด้วยป่ะ
อืม อืม
สูตรโบราณป่ะ มีใส่ไชโป๊ด้วย หรือว่าเขาใส่มาอยู่แล้ววะแนวนี้
ไม่ไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นหรอก
ไม่ค่อยเห็นใช่ไหม
อืม
เออแต่เราก็ไม่เคยเห็นนะ หรือ
ไม่ได้เลยวะ
หรือว่าเราไม่สังเกตวะ
ให้กี่ดาวให้กี่กะโหลก
ถ้าห้ากะโหลกก็เอาไปสี่จุดห้า
อืมเดี๋ยวว่าอร่อย
ถ้าแนวโบราณนะ
อืม
เพราะดูแล้ววัตถุดิบเขาทุกอย่างมันลงตัว
ทำไมฉันได้ลูกชิ้นลูกเดียวเองอ่ะ เอ้ย
ก็ไม่ได้สั่งลูกชิ้นไง
สองลูกสองลูก
สองลูกให้สองลูก
ไอ้ที่พูดจะขอแบ่งไง เห็นเยอะ
นี่แหละที่ผมบอกว่า กากหมูที่อันตรายเนี่ยถ้าฟันไม่ดีนะ
อ่ะต้อง
ฟันไม่ดีนะอย่าล้ออย่าเล่นกับระบบ
เฮ้ยเดี๋ยวเขากรอบ ไม่แข็งนะ มันก็กรอบ
ไม่แข็งเหรอเดี๋ยวลองฟังเสียงนะ
อ๋อ
เออกรอบ
อืม
โอ้โหดูเดี๋ยวความร้อนมาแล้ววะ พริกเขาเอาเรื่องวันนั้นนะ โอ้โหความร้อนขึ้น
ยางยางยางไม่แบ่งชิ้นให้อีก
เอาไป สองลูกพอนะ
มีแต่เอ็นปะ
สองลูกพอนะ เพราะเดี๋ยวหมด
ไม่มีแต่เอ็นนะ
น่าจะเป็นลูกชิ้นเอ็นอย่างเดียว
เพราะว่าไม่เห็นแบบ
หรือว่าเราไม่ได้สั่งเป็นลูกชิ้นธรรมดาด้วย
ไม่เกี่ยวอ่ะ
แต่ในภาพเขาเป็นลูกชิ้นธรรมดานะ
หรอ แต่จริงๆเขาก็น่าจะปนกันมาไงถ้าเกิดว่า
ใช่ไหม แต่ลูกชิ้นเด้งอยู่อ่ะ
อืมชิ้นอร่อย อืม อืม เหลืองเงา
อืม บะหมี่นี่ นุ่มเลย เหนียวนุ่มเลย
ได้เลยอ่ะ อืม ยังไม่หายเปรี้ยวเลยบอย
เนี่ยกากหมู ฮะ
ยังไม่หายเปรี้ยว
มะนาวสดมะนาวแท้แบบนี้แหละ
น้ำซุปเขาหวานเจี๊ยบเลย
กากหมูให้มาชิ้นโต
ฟันมีปัญหา
ๆนะ
ฟันมีปัญหา
กรอบเลย งานดีงานดี โอ้
ทำไม่ขายเลยนะเนี่ย น่าเป็นอันนี้แหละ
เออน่าเป็นตัวนี้นะ
อืมเนี่ย
กากหมูครับ
ก็บอกอร่อยมาก
เราซัดไปแล้ว ไม่มีเย็นตาโฟด้วย
เออเย็นตาโฟก็มี
อืม ลูกชิ้นเนี่ยเด้งดี
อืม
โอ้ อืม ครบเครื่อง
อืม น้ำซุปได้เลย ออกหวานหวานอ่ะ
ดีเลยดีกว่า ครบเลย
ออกหวานหวานออกหวาน
ลงตัวลงตัว
ดีนะเรากลับมาอีกรอบนึง
เออเอาบอกแล้วแล้วว่าเราจะต้องมาเก็บให้ได้
<laughs>
ครั้งนั้นเราผิดพลาดไปว่าเรามาแล้วร้านก็ปิดเป็นช่วงปีใหม่ด้วย
ได้
แต่วันนี้แหละเราได้มากินสมชื่อแล้วไปดีกว่า เดี๋ยวเราจะเก็บงานบอกพี่กัด ร้านเขาอยู่แถวบางฉลงใน
อืม
นะเขาเรียกบางฉลงในนะ
ใช่ก็เลยวัดมา
บางฉลงในอ่า อยู่หลังโรงเรียนอ่ะ อยู่หลังโรงเรียนเลยร้านเขามองง่ายๆป้ายก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณป้ายใหญ่ๆ
อืม ร้านใหญ่ด้วย
เออ
ไม่ไม่ได้มีแค่ก๋วยเตี๋ยวนะมีอาหารตามสั่งมีอะไร
มีครบมีครบมีครบ
มีบุฟเฟ่ต์น้ำแข็งใสด้วยนะ
มีครบ
เอาเรื่อง
แต่ของเราที่เราจะมา กินเพื่อต้องการชิมก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
เราเน้นที่ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ลงตัวด้วย
เรา จ่ายเส้นเหรอ
สายเส้น เจอเรา อี พี หน้าดีกว่าว่าเราจะไปกินที่ไหน ช่วยกดติดตามพวกเราด้วยนะ ว่าเราจะไปกินที่ไหนกันต่อ ไปดีกว่าครับและเจอกัน อี พี หน้า
ครับ
บาย